สวัสดีครับ ช่องพี่เสือให้โชค วันนี้พี่เสือนำแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลและหวยใต้ดินครับ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ งวดนี้ เลขชุด 3 ตัวนะครับ ที่น่าสนใจ ตัวที่ขีดปากกาแดงนั่นคือเลขเจ้าแม่ฝันนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยเลยครับ ตัวนี้ พี่เสือชอบมากครับ เมื่อวันที่แล้วนะครับเกือบเข้า 3 ตัวนะครับ แต่ก็เข้า 2 ตัวชุดเน้นเลยนะครับ มาดูชุดเน้น 2 ตัวงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ นี่ครับ ชอบตัวไหนก็เลือกเอาเลยนะครับ อยากฝากถึงทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาดูแล้วก็บางคนอาจจะยังไม่ชอบหรือไม่ได้นำไปซื้อ ก็นำไปเป็นแนวทางได้นะครับ เอาไปจับชนกับเจ้าอื่นที่ท่านติดตามอยู่แล้ว เพื่อเป็นแนวทางในการไปซื้อหวยใต้ดินนะครับ หรือสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็ชุดตัวกันนะครับ ก็ ตัวที่วงปากกาแดงนั่นคือตัวที่พี่เสือชอบนะครับ ก็ใครชอบตัวไหนก็เลือกได้ตามใจชอบท่านเลยนะครับ งวดนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 เมื่องวดที่แล้วเข้าชุดเน้นนะครับ 2 ตัว อย่าไปคาดหวังกับ 3 ตัวมากครับ มันถูกยาก เอาแค่ 2 ตัวให้ถูก ถูกบ่อยๆก็พอ ถูกแล้วเจ้ามือไม่อั้นจ่ายเต็มก็พอครับ เพราะว่าทุกวันนี้เจ้ามืออั้น 30-40 ตัวนี่ เราเสียเปรียบครับ คนไหนมีดวงก็ลองเอาไปแทงดูนะครับ แต่ถ้าไม่มีดวงก็ไว้มีดวงก็ค่อยเอามาแทงครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมช่องพี่เสือให้โชคนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ